เออเออลองดูแว่นดิน้องแตน เปิดตอบกับลำโพงไหม ลำโพงเราไปไหน
ฮิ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  สวัสดีจ้าแม่จ๋า สวัสดีจ้าพ่อจ๋า สวัสดีจ้าพี่จ๋า เฮ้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 เพลงอย่างว่ามาห่าวแท้ วันนี้นะฮะดิฉันจะมากินยำขนมจีนกันแบบจุกจุก
เออเออเออ
เพลงอะไรอะเฮ้ยแกไม่มันเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
เฮ้เฮ้ อุ้ยอุ้ยเพลงเราจะเป็นอ่อนซ้อนคักเนาะพี่น้อง พักนี้ไม่รู้เป็นไง พักนี้ ไม่รู้เป็นไง ไม่ถามท่านหน่อยเหรอว่าอะไร
เออพี่นุ่นเป็นยังไง
พักนี้ไม่รู้เป็นไง
เป็นไงคะ
ไม่รู้มีอะไรมาบังตา
โอ้ยแว่น
เอ้า ไม่ใช่ความรักบังตาหรอกเหรอ
โอ้ย
วันนี้มากับเสียงพิณเสียงแคนแดนอีสานเด้อพี่น้อง ใครสนใจสั่งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนและน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน add ไลน์มาเลยค่ะที่ปักหมุดไว้ add ไลน์มาเลยค่ะที่ปักหมุดไว้ ความรักไม่ได้เข้าตาไม่ได้บังตาทั้งสิ้นค่ะวันนี้ แต่ว่าความแซ่บมันเข้าตาค่ะ
โอ้ย อะ
เออ
เอา
โอ้ย มาค่ะพี่น้อง กินยำขนมจีนกันดีกว่า แซ่บๆเปิดดนตรีเบาๆก็แล้วกันคลอๆไป นะพี่น้องนะ นะคะ ยำขนมจีน หม้อใหญ่ๆด้วยน้ำยำ ฝาดำน้ำยำฝาดำขวดนี้ใส่ไปในหม้อแล้วเรียบร้อยยำแล้วเรียบร้อยอร่อยอร่อยอร่อย บอกเลยวันนี้จะกินให้จุก เฮ้เฮ้เฮ้ มาค่ะอ้าวแม่อ้าว จะกรีดทำไมเนี่ย บอกตัวเองด่าตัวเอง โถเอ้ยแว่นสวยๆของฉัน เกิดเป็นคนสวยมักจะซุ่มซ่ามแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง คือเป็นแนวนี่ว่างหมิ่นโพดเจ้าของก็ได้ เออ เออ โง่เนอะ
อืม
พี่เนี่ย <laughs>
ไม่
มาค่ะ จานพร้อม ใส่เลยค่ะพี่น้อง ยำขนมจีน กินให้จุกไปเลย กินให้จุกจุก
คนสวย
มาค่ะ ยำใส่น้ำยำตัวนี้นะคะยำใส่น้ำยำตัวนี้นะคะบอกเลยพี่น้อง สิกินให้จุกเลยค่ะ จุกเลยค่ะ เอาให้จุกเลยค่ะ พร้อม นี่ค่ะ มีผักชี มีมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ <laughs> มะเขือเปราะ and แตงกวา
แตงกวา
แตงกวา and สโรเน่
สะระแหน่
สลัด and อัมเนอัมมารา
มะระ
ยังไม่หมด and ต้นหอม นะฮะ ผักของเรามันเป็นผักที่แบบว่ากินผักสดเลยกรอบๆกรอบ นี่ฮะ ว่าข่อยอยากใส่แว่นกินเด้
เอาลองดูลองเบิ่งดู
ยำขนมจีนด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรยำ ขวดนี้ค่ะ แซ่บ
เป็นไหนเป็นไหน
อ้าย ข่อยใส่แว่นบอทนันแล้วข่อยสิใส่กับมันจากบาทปะเนี่ย ก็แซ่บเหรอ ป๊าด น้ำยำขวดนี้คนเดียวเอาอยู่ ไม่ต้องใส่เลยเพิ่มเลยโรยพริกป่นบีบมะนาวจบ99 บาทยำได้ตั้งหลายที
ป๊าดมาแล้ว เป็นห้อง อือหือ เสร็จแล้วนะ
ส่งไหน
อือหือ
แซ่บ ป๊าด
เป็นไหนเป็นไหน
บักคัก
อือหือ มะเขือเปราะ
บอก
อือหือ
บาด บาด พี่น้อง จังได๋มาแซ่บคักแท้ โอ้ย
อื้อหือผักชี
น้ำตัวนี้ โอ้แม่เจ้า โอ้ my god
อืม ป๊า ด ปวด เสียงหยำแล้วไหม
เราไล่วัดนึงเหรอ
อ๋อไม่ไม่
ป๊าด บอกได้เลยคำเดียว แซ่บ ป๊าด มาแล้วมาแล้ว อือหือ
มีแต่คนหิวข้าวตามค่ะนะ
เหลือแล้วสิให้อีกคนนึงเบิ่งอีกคน
ดูนะคะกำลังจะ
กำลังมา
นี่ค่ะ
อือหือ
นี่ค่ะหม้อนี้นะคะ
อือหือ อืม
เบาๆเบาๆพอ
ขนาด สถานสวงนะวันเนี้ย
แค่นี้พอเบาๆ
มาค่ะพี่น้อง เออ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  <laughs> อุ้ย อ๋อ <laughs> ยังหมุนอยู่แม่โอ้ย บอก แซ่บเหมือน ป๊าด ข่อยใส่ลูกโดดไปน้ำกระเต็ดเฮ็ดเลยพี่น้อง ส่งมาให้กินแน่เอาสั่งทำแม่ <laughs> สั่งเลยกดจิ้มไปที่ลิงก์ไลน์เลยปักหมุดแล้วเนาะหวาน
ค่ะปักเรียบร้อยแล้ว
สั่งเลย แซ่บหลาย น้ำปลาแดก99น้ำตำ99น้ำยำ99ปลาร้าแบบปลาร้าสับแบบดิบ230รวมส่งปลาร้าแบบสุก250รวมส่ง แซ่บ ป๊าด
ป๊าดแซ่บจริงๆนัว โห
แซ่บเนาะ
นัวบักคัก
ลูกโดดคือกระเต็ดแฮดเลย
เต็มเลยเนี่ย
บ่ได้ดอกมันหยุดบ่ได้แล้วล่ะ ความจริงต้องคุมน้ำหนักได้นี่แต่พี่น้องมันหยุดบ่ได้ไหม ว่าสิบ่เติม ฮะนี่ คือแซ่บแท้ ไว้
อุ้ย
คือเป็นแนวนี้
เทไปเบิดเลย
ว้าย
เทไปเบิดเลยจ้ะ
ย่านพุ่งยืนผู้เดียวนี่แล้วเนาะ
บ้า ก็เป็นอย่างดอก
อัน
เรากินวันเดียว
แม่นบอแฟนคลับแห่งดาคอยอีอ้วนอีอ้วนอยู่ บ่เจ็บดอกแต่จุกอยู่ในเอิกพุ่นอ่ะ
<laughs> ของอร่อยอะ
ป๊าด ขวดนี้เด้อพี่น้องแบบยำแทบไม่ต้องปรุงเลยถ้าคนที่แบบ ชอบอะไรง่ายๆ
เทปุ๊บ
มันแซ่บอยู่แล้วแหมใส่แค่พริกป่นกับบีบมะนาวหรืออะไรเงี้ยจบใส่อยากใส่กุ้งใส่อย่างใส่เลย ขอโทษเนาะ
โห
ผักซี่เบิร์ดแล้วต้นสุดท้าย
โคตรนัวเลยอะ
ขวดฝาดำนี่ยำขนมจีนคือที่สุดนะ ถ้าตำส้มตำต้องยอมขวดนี้นะ
ฝาทอง
ป๊าด
โหยมันทุกอย่างมันผสมแล้วมันโอเคเนาะพี่แตนเนาะ ลูกโดดมาเยอะมาก
ป๊าดลูกโดด
อื้อหือ ลูกโดดนี่คือที่สุดเนาะ
ที่สุด ป๊าด เหงื่อแตกเจ้าสะพี่น้อง อ่า อ่า อู้แซ่บ ลายเด้งรัวๆเลยจ้ะ
ใช่ใช่กำลังตอบค่ะ ป๊าดคนสั่งน้ำยำ
น้ำยำ แซ่บ สุดๆเลยค่ะ ยำขนมจีนนะ ต้องยอมเขาอะ ยอมนาง
โห สุดเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
เอาโคกไหมคะ
อืม ป๊าด สองจานเหรอแม่ โอ้ตายแล้ว น้ำยำ ถ้าสั่ง2 ขวดส่งฟรี ถ้าสั่งขวดเดียวเสียค่าส่งปกตินะคะ ป๊าด โอ้ยพี่น้อง สองจานเราเอาข่อยบ่กล้าตักต่อแล้วล่ะ ข่อยต้องหยุดการไล่เพียงเท่านี้ เพราะว่าคันบ่หยุดอ่ะข่อยต้องตักอีกข่อยสิขยายเป็น100 กิโลได้บาทเนี่ย เนาะ ป๊าด ของดีต้องมีติดบ้านใช่แล้วจ้ะ เอาละพี่น้อง <laughs> โอ้
โอ้ สุดสวด อืม
อ้าว โอ้ย
ส่วงเลย
โอ้ยพี่น้อง หมดซ้ำนี่เลย ความแซ่บ หมดซ้ำนี่ น้ำตำน้ำยำ น้ำยำฝาดำน้ำตำฝาทอง ขวดละ99 บาท ถ้าสั่งขวดเดียวค่าส่งต่างหากค่าส่งสตาร์ท60 บาทแต่ถ้าสั่ง2 ขวดส่งฟรี แต่น้ำพริก รวมค่าส่งแล้วแบบดิบ230แบบสุก250กระปุกใหญ่มาก แต่ถ้าสั่งน้ำพริกอยู่แล้ว1 กระปุก สั่งน้ำปลาร้าอีก1ส่งฟรี นะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องมันแสบแห้งแอดไลน์มาเด้อที่ปักหมุดไว้สวัสดีค่ะ